หวังว่าแซลลี่จะพร้อมแล้วนะ
แชมพู ครีมนวดผม ลิซ่ามาแล้ว เร็วเข้า รีบหน่อย เร็วสิ
ฉันว่าแล้วสายตามเคย
ลิซ่าต้องฉุนมากแน่เลย
เปิดสิประตูงี่เง่า
ผมฉันเนี่ยต้องใช้เวลามากเลย
ความอดทนมีขีดจำกัดนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ว้าวเธอสวยมากเลย
ขอบใจจ้ะ
โอ้ว้าวดูผมเธอสิ
หวัดดีค่ะ เราขอเข้าไปได้ไหมคะ
ได้สิครับ เชิญเลย
ขอบคุณค่ะสุดหล่อ
แซลลี่แซลลี่รอด้วยสิ โอ้ขอบใจ
ขอผมเต้นด้วยคนนะ
ขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับ
ชินซะแล้ว
ผมสวยจังเลยมากเลย
ผมสวย
เออ ไม่สวยแล้วแฮะ
ดูผมเธอสิ
อ้าว อะไรน่ะ
อย่าเพิ่งร้องสิรอแป๊บนะแทนแทน ให้ฉันช่วยนะ1 2 3 4แล้วก็สุดท้าย
ฉันดูน่าเกลียดมากเลยใช่ไหม
ไม่เลยจ้า
เฮ้ย ระวังหน่อยสิ
เฮ้อแว่นฉันไปไหนแล้วฉันมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ไม่นะ
ทำไมพวกเขาเมินฉันล่ะ
สนุกที่สุดในชีวิตเลย
ฉันทำอะไรผิดอะ
อยู่คนเดียวเหรอจ๊ะ
โอ๊ย
เฮ้อ
ลุกออกเลยนะ
เฮ้ยคนสวย โอ้ย
อุ๊ปส์โทษทีค่ะ
ไม่เป็นไร ชื่ออะไรเหรอครับ
แซลลี่ค่ะ
ฉันสนุกสุดๆไปเลย
ดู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 เฮ้ เจ้าแมวนี่นะ
ลองนี่แล้วบอกหน่อยว่าเป็นไง
อ๋อ ว้าวอร่อยจัง
มาแล้วจ้ามาแล้ว
ไง
ไง
เฮ้ยดูพวกเราสิ
รถคันอื่นเหยียบน้ำกระเด็นใส่เราตอนเรากำลังมาน่ะ
เปียกชุ่มเลยล่ะ ไม่ต้องห่วงตามมาสิ ใช้นี่ได้ และนี่กับนี่ นี่ผ้าเช็ดตัวกับแชมพู ไม่ต้องรีบนะ รอได้
ขอบใจนะ
ขอบใจนะ
ที่เป่าผมกับหวีอยู่ตรงนั้น
โอเคเข้าใจละ
โอเคเข้าใจแล้ว
เรียบร้อย
อืมดูน่ากินจังเออ
หยุดนะ เราต้องรอแขกก่อน
ฮะ
ฮ่า
อืมผมหิวจังเลยอะมากินกันเลยไหม
ไม่ไม่ไม่
อ่า อ๋อ เออ
เอ้ย ฮ่า
เออ เราจะต้องกลายเป็นคนแก่ก่อนที่พวกเขาจะกลับมาแน่เลย
หืม
มาแล้วจ้า
ว้าวว้า
ว้าว ผมของเธอสวยจังเลย
อืม
รอแป๊บนะ
ในที่สุดเออ
ฮะ
เออเดี๋ยวฉันไปดูเธอก่อนนะ อืม
ดูนั่นส
เออโอ
ิ เย่มากเลย ใครจะเป็นคนทำความสะอาดเนี่ย แถมใช้แชมพูฉันหมดเลย
เออ
และนั่นก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาพูดน่ะ
อืม
<laughs>
อืม หืม หืมเออ อืม
ทุกคนฉันมีไอเดียแล้ว คิดว่าจะได้ผลไหม
ดูเราสิ ดูดีนะว่าไหม
ว้าว เยี่ยมเลย
เจ๋ง
ดูสิ ผมสั้นก็น่ารักดีนะ
แหม แต่ผมยาวแบบฉันก็สวย
ไม่เห็นต้องอวดกันเลย สวยใช่ไหมล่ะ จะทำยังไงต่อไปอยากรู้จัง ฮิฮิ ฮ่าฮ่ามีช็อกโกแลตในผมด้วย เทรนด์ใหม่หรอ
อะไรนะ อร่อยจัง
แผนหนึ่งล้มเหลว แผนสองออกโรง
เออ ไม่ ผมฉันเปื้อนซุปหมดเลย
นี่สระผมในซุปเหรอ <laughs> ถ้าเป็นผมสั้นน่ะไม่เปื้อนแน่เลย แผนสามเริ่มได้ ตัวนี้ด้วย
ไงลิซ่า มาติวกันเถอะ
เรียบร้อยไปกินขนมกัน
ฉันหิวมากเลย ฮะ โอ๊ย
เอ้ย อ้า
เงียบหน่อยสิ
เงียบหน่อยสิ
ผมงี่เง่า
แผนฉันสำเร็จ
ลิซ่าสวยมากเลย เดี๋ยวนะ
ฮะ ช่างเถอะฉันมีแผนแล้ว ผมยาวของเธอจะเป็นยังไงต่อ ฮิฮิฮิ
ฉันมาแล้วเธอทำอะไรอ่ะอ้า
ฉันนี่ช่างคิดจังเลยฉลาดสุดๆ ดูซิว่าจะทำยังไง
ได้เวลาอาบน้ำชิวๆแล้ว ช่วยด้วย โอ้เพราะผมฉันอีกแล้วเหรอ
ตัดไปเถอะไม่มีปัญหาด้วย
ฉันว่าเธอพูดถูก ฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลย
ตัดผมสั้นแล้วดูดีมากเลยสุดยอด
ขอบใจจ้ะ
เดี๋ยวรอก่อนผมของฉัน bye bye
อะไรนั่นน่ะ
ในที่สุดก็มีผมในฝันแล้ว ต้องตื่นแล้วสินะ
ต้องตื่นแล้วสินะ
ฮะ ผมน่าเกลียดชะมัด
ผมน่าเกลียดใช่ไหม
โอ้โอ
เออ
เอาละนะ ไกลแล้ว ในที่สุดสวยจริงๆเลยเรา โอ้ ไม่นะ ผมที่น่าสงสารของฉัน
ผมฉันยุ่งเหยิงไปหมดแต่บางทีแค่บางทีฉันอาจจัดการได้ จ้าดา โอ้ ไม่ยอมแพ้หรอกนะ
งำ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 อี ค่อยดีขึ้นหน่อย ไม่นะ คิดว่าฉันจะยอมเหรอ เยี่ยม งำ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  เฮ้ย
งำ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 โอ้โห ผมยาวๆของเธอช่างสวยจัง อยากให้ผมฉันเป็นแบบนั้นบ้าง โอ้สวยจังเลย อี
ไม่เอานะ ไม่นะ มันติด
เฮ้ยลิซ่าเป็นไงบ้าง
ไม่ดีเลย ดูนี่สิ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
เออเฮ้อแน่นอน ไหนดูสิ เรียบร้อย
เขาหล่อจัง
ว้าว โอ๊ย อะไรเนี่ย
ให้คนสวยว่าไงจ๊ะ
เฮ้ เสื้อเท่จังเลยนะ
ไปเที่ยวกันหน่อยไหมจ๊ะ ฮะ เออ
โอ้ไม่นะ มันติดอีกแล้ว
เออผมเธอปัญหาเยอะจังเลยแฮะ
ฮะ
เฮ้ยไงจ๊ะ
เอ๊ะโอ้ ไง
โถเธอช่างตัวเล็กกระทัดรัดจริงๆ
ขอบคุณนะ
เฮ้ย มาแล้วค่ะ เฮ้เพื่อนรักหวัดดีจ้า
หวัดดีจ้าลิซ่า
เข้ามาสิ ทำตัวตามสบายเลยนะ มาออกกำลังกายกัน ฮึบฮึบ
และหนึ่งและอ้าว
โอ้เพื่อนรัก ฉันช่วยนะ ไม่ต้องห่วงหรอก มันเกิดขึ้นได้เสมอแหละ นี่เรามาเล่นเกม Twister กันดีกว่านะ
สนุกกว่าตั้งเยอะ เออ เออ มันยากจัง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เพื่อนรัก งั้นมาเล่นซ่อนหาแทนแล้วกัน เยี่ยมเลย โอเคเล่นกันเถอะ ไปซ่อนสิ ฉันจะเป็นคนหาก่อนเอง 10 9 8
ซ่อนตรงไหนดีนะ หลังโซฟาดีกว่า ฉันนี่ฉลาดจริงๆ
3 2 1 ฉันจะไปหาแล้วนะ เธออยู่ไหนนะ เพื่อนรัก โอ้ <laughs> ซ่อนได้ดีนี่ ฉันมาแล้ว จ๊ะเอ๋ ฉันเห็นอยู่แล้วว่าเธอซ้อนอยู่หลังโซฟา <laughs> 1 2 3 4
โอ้ฉันต้องซ่อนให้ทันเวลา โอ้ในตู้เสื้อผ้าแล้วกัน ต้องไม่มีใครหาฉันเจอแน่หอ บ้าจริงหลุดออกมานะ
แล้วเธออยู่ไหนนะ หืม เสียงกุกกักอะไรน่ะ <laughs> ฮิฮิฮิเธอทำอะไรของเธอในนั้นน่ะ
เร็วสิหลุดออกมาสักทีแบบนี้ไม่แฟร์เลยนะ
จับได้แล้ว 10 9 8
ทีนี้ซ่อนที่ไหนดีล่ะอ๋อนี่ไง
เธอต้องไม่รู้แน่ๆว่าฉันจะไปซ่อนที่ชั้นสอง
3 2 1ลิซ่าจะไปหาแล้วนะ หืมนี่อะไรเนี่ย โอ้เพื่อนรักเธอทิ้งหลักฐานไว้ฉันตามแกะรอยได้สบาย และก็ตรงนี้อีก มีหลักฐานเป็นทางเลย ฮิฮิต้องทำให้ตกใจสักหน่อยแบร่
หาฉันเจอได้ไงเนี่ย
<laughs> ก็ตามผมเธอมานะสิ
โหเอ้ยไม่เอานะเกมบ้าอะไรก็ไม่รู้
อีกรอบไหม เฮ้จะไปไหนนะ ทำไงดีนะ อ๋อรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันมา นี่ไงใส่ไว้สิ
ว้าว ดีขึ้นเยอะเลยทีนี้
เยี่ยมเลย3 2 1ฉันเริ่มหาแล้วนะ อ่าฮะ อ้าวไม่มีนี่ออกมาเถอะหืมซ่อนตรงไหนนะเพื่อนรักเธออยู่ไหนหรอจ๊ะ เฮ้ ออกมาเถอะฉันยอมแพ้แล้ว
ลาลาลา นี่แหละชีวิต นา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  perfect
ว้าวสวยจังเลย วันพักผ่อนที่รอคอยมานานในที่สุดฉันก็มาถึงอะไรอ่ะลมแรงจริงเลย
<laughs> เธอดูตลกจัง
น่าอายจริงเลย ทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉันตลอด เอาล่ะบอกลาฉันได้เลยเจ้าผมหยิกหย่อยโอ้แบบนี้เหรอใช่เลยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด แบบนี้ค่อยยังชั่ว ให้ตายสิจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ขออย่ามีใครเห็นฉันสภาพนี้เลย
<laughs> ตลกจังเลย
ไลซ่าเงียบไปเลย
เฮ้เดี๋ยวก่อนเพื่อน
เวรกรรมอะไรเนี่ย
อย่าเศร้าไปเลยเสร็จแล้ว
ขอกระจกด่วนเลยว้าวสวยจัง อะไรจะไม่หยุดจริงๆใช่ไหม ฉันมันไม่เอาไหนจริงๆฮะอะไรอะ
<laughs> ฮะ
พอดีเป๊ะเลยแค่นี้ก็สวยแล้ว
ดื่มน้ำสักหน่อยนะจะได้รู้สึกดีขึ้น
ไลซ่าฉันอยากได้มันมั่งดูสิ ช่วยไปหามาให้หน่อยนะได้โปรดฉันต้องตายแน่ถ้าไม่ได้มัน
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวฉันมานะ แล้วฉันต้องไปที่ไหนเนี่ย
โอ้
ให้ตายสิน่ากลัวเป็นบ้า ห้องนี้ล่ะ หืมมันอยู่นั่นไง ค่อยๆย่องนะ ค่อยๆอะ
สดชื่น หยุดนะ เธอเข้ามาทำอะไรที่นี่
หวัดดี คือว่าฉันมาทำความสะอาดน่ะ
เยี่ยมเลย งั้นฉันไม่กลัวแล้วนะ
วิ่งให้ไวเลย ก่อนที่เธอจะรู้ตัว
อ๋อมันหายไปไหนแล้ว ฝีมือแม่บ้านตัวปลอมนั่นแน่ๆเอาวิกฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เจ้าลูกแพร เดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่
วิ่งวิ่งเร็วเข้าอ้อเฮ้ยเพื่อนรัก ดูสิฉันได้อะไรมา
โอ้ใช่แล้วมันสวยมากเลย ไหนดูสิจัดทรงหน่อย พระเจ้าใครกันเนี่ยสวยจัง
มันเหมาะกับเธอมากเลย
ขอบใจจ้ะเพื่อนรักเธอนี่ดีที่สุด
วันนี้แดดดีจริงๆเลยเนอะ
สบายจังเลย ฮะ ไม่นะ เอาวิกฉันคืนมา เดี๋ยวนี้ เจ้าพวกหัวขโมย ฉันจะสั่งสอนพวกเธอเอง นั่นเธอทำอะไรน่ะ มันเป็นของฉัน ฮะ หายไปไหนแล้ว เอามานี่นะ
<laughs> สนุกจริงๆ
นี่
นี่ดูนั่นสิโอ้โห
เห็น ไหม ดูนั่นโอ้โห
นั่นเห็นไหมเนี่ย ดูสิ
<laughs> ดูสองคนนั้นสิ หัวยุ่งเป็นสังกะตังหมดแล้ว หา
เป๊ะเวอร์ไปเลยพวกเรา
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 เดี๋ยวก่อนนะ พวกเขา <sighs> ฉันละตามแฟชั่นไม่ทันจริงๆ นะนะนะ โอ้สวยจัง เหมือนฉันไม่มีผิด หา ใครโทรมาน่ะ ไงจะเพื่อนสาว
หวัดดี
ดีใจที่โทรมา นั่นเธอร้องไห้หรอ
โอ้ ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี มีหนุ่มมาขอฉันออกเดท แต่ฉันไม่อยากไปเจอเขาสภาพนี้
โอเคชัดเจน ว่าแต่ฉันจะทำยังไงดี อ๋อ คิดออกแล้ว เร็วเข้า รีบไปด่วนเลย
เจ้าแมวน้อยเด็กดีของพ่อเอ้ย
หลีกไปนะ เอามาให้ฉัน
แต่ว่าที่รัก
หน่วยกู้ภัยไลซ่ามาช่วยแล้ว นี่ไง
โอ้ว้าว
ทีนี้ก็หวีแบบนี้ แบบนี้ ทำให้มันเรียบลง แล้วก็ดูส
ว้าว
ิ
มันก็ยังดูฟูเหมือนขนมสายไหมอยู่เลย
งั้นทำไงดีล่ะ เจล ใช่แล้ว คราวนี้เธอจะได้สัมผัสประสบการณ์แห่งการทำผมอย่างแท้ทรู เราต้องแก้ตรงนี้ แล้วก็ทำตรงนี้ใหม่
ขอดูกระจกหน่อยสิ ฉันรอดูไม่ไหวแล้ว
อย่าดีกว่านะ
หูฉันมันกางออกมานิดหน่อยนะ แต่โดยรวมแล้ว
ลองนี่สิ
ว้าว ฉันว่ามันน่าจะใช้ได้
หนีบ ม้วน แล้วก็ยืด ดูสิ
ว้าว แจ่มไปเลย โอ้ฉันชอบสายฝนนะ
และฉัน บ้าจริง คราวนี้จะต้องสมบูรณ์แบบ 100% แน่นอน
ฉันไม่อยากจะเชื่อแล้ว นี่มันอะไรกันนักหนา ชีวิตฉันมันไร้ค่าสุดจริง
ฉันคือเจ้าแม่แห่งการทำผมตัวจริง และขั้นตอนสุดท้าย เสร็จแล้ว
ว้าว ฉันน่ารักจัง ขอบใจนะเพื่อนรัก
ด้วยความยินดีจ้า
บายบาย
โชคดีนะ
ทำไมเธอมาสายจังนะนี่ฉันรอมาเป็นชั่วโมงแล้วนะเนี่ย
ปีกแห่งความรักทำให้ฉันโบยบิน หวัดดีค่ะ น่ารักจัง
โอ้สวัสดีครับคนสวย
ขอบคุณค่ะ คุณนี่สุดยอดจริงๆ
ผมจองโต๊ะที่ดีที่สุดในร้านอาหารไว้ให้แล้ว
คุณช่างเป็นสุภาพบุรุษ
ทุกอย่างเพื่อคุณครับ หมอนั่นสวยมากเลยนะ
ฮือ ขอบคุณค่ะ
ฮะ เออ